สาวเขมรท่านผู้ชมนะถึงกับตาสว่างเมื่อจับโป๊ะฮุนเซนได้จับโป๊ะรัฐบาลได้บอกว่าไม่ใช้สินค้าไทยแต่หลอกนะครับหลอกให้คนเขมรกินสินค้าไทยเหมือนเดิมโดยที่เอาสติกเกอร์นะครับหรือว่าเอาภาษาเขมรเนี่ยมาแปะใส่นะครับแต่พอสาวคนนี้นะครับเขาไปหาข้อมูลแล้วก็สแกนนะท่านผู้ชมนะสแกนแล้วก็เจอนะครับว่ามาจากประเทศไทยเพราะเขาสแกนขึ้นเป็นรูปใบหน้าของพระพันปีหลวงนะครับซึ่งอยู่ในเขาเรียกว่าแหล่งที่มานะท่านผู้ชมเดี๋ยวบรรยับจะให้ทุกคนได้ดูกันครับ
តបចេញ មកពី Lucky ហើយ លេខកូដ សិនប្រាំបី ប៉ែតសិបបួន របស់ខ្មែរហើយអាពេលកន្លែងផលិតមាននៅខេត្តកណ្ដាលទៀតហើយដល់ពេល scan រូបចេញមកចាំមើលពេល scan មកញាក់សាច់
ថៃ
Lucky ប៉ាត់ប៉ាត់
សត មកទីខាងនេះ
ដាច់ខែ
អក្សរខ្មែរ
ហើយដាក់សុទ្ធអក្សរខ្មែរទាំងអស់
ប្រពន្ធប្រពន្ធជា
ហើយឯងទិញដំបូងមានចាប់អារម្មណ៍មើលណាហើយដល់ពេលតយកមកដល់ បានដឹង ថា face សោះ
ពេល នេះទៀត យេអត់គេស្គាល់ទៅធ្លាក់
ហឹមចាំមើល scan មក
នេះ
មក
โอ้โหนะท่านผู้ชมก็เห็นได้ชัดเจนนะครับแหล่งที่มาก็คือมาจากประเทศไทยนะครับนะแหล่งที่มาคือมาจากประเทศไทยแต่โดนนะครับโดนหลอกให้ใช้ของไทยนะครับโดนหลอกให้เกียรตินะครับแล้วก็มาโดนหลอกให้ใช้นะครับนี่คือแผนซ้อนแผนนะท่านผู้ชมของฮุนเซนเพื่อจะเอาหน้านะครับของรัฐบาลเขมรนะที่บอกว่ารักชาติไม่กินของไทยแต่กลับเอาสินค้าไทยนี่แหละครับมาหลอกขายให้คนเขมรในเขมรตาสว่างได้แล้วหรือยังนะครับหรือว่าจะมีเขาโผล่มาแล้วโบโบโบมาแล้วท่านผู้ชมนะหรือว่าจะมีเขางอกออกมาคือสินะโอ้โหนะท่านผู้ชมทำไมหมอยอดถึงถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับถ้าสาวคนนี้นะครับไม่เห็นก็คงไม่รู้คลิปนี้ยังยังไม่ได้เผยแพร่กันมากนะท่านผู้ชมนะซึ่งน่าจะเป็นช่องของบ่าวยอดนะครับเผยแพร่เป็นเป็นคลิปแรกนะอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่ออยากให้พี่ๆคนไทยได้เอาไปนำเสนอต่อนะครับเดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไทยนะครับสามารถเอาคลิปบ่าวยอดไปนำเสนอต่อเลยหรือว่าเอาเอาภาพนี้นะจากช่องบ่าวยอดเนี่ยไปนำเสนอต่อได้เลยซึ่งบ่าวยอดเห็นแล้วก็คือน่าจะเหมือนเหมือนควายนะ <laughs> แว่แว่แว่ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าบอกว่าไม่ใช่สินค้าไทยชาวบ้านนะครับตัวเล็กๆก็หัวปักหัวปั๊มนะท่านผู้ชมนะก็หลงเชื่อนะครับคำพูดของฮุนเซนฮุนเซนนะครับแต่มาวันนี้นะครับจับโป๊ะได้นะครับด้วยการสแกนนะผู้ชมนะสแกนแหล่งที่มามาจากไหนสรุป ไทยแลนด์นะครับนะไทยแลนด์นะครับเพราะแหล่งที่มานะครับมันจะมีอยู่ในรูปสแกนหรือว่า คนรัฐบาลเขมรนะครับคิดว่าโอ้ยคนเขมรเขาสแกนไม่เป็นหรอกเขารู้แหล่งที่มาไม่เป็นแต่พอวันนี้มีสาวเขมรนะครับท่านผู้ชมแหล่งที่มานะครับอย่างชัดเจนนะครับว่านี่ครับเขมรโป๊ะแตกท่านผู้ชมนะได้เจอแหล่งที่มานะครับนะได้เห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่านี่คือมาจากประเทศไทยเพราะว่ายังมีการไว้อาลัยนะครับการไว้อาลัยสวรรคตของพระพันปีหลวงนะซึ่งบรรยศอาจจะพูดไม่เก่งนะครับขอโทษนะครับถ้าพูดผิดแต่สิ่งที่เห็นในนั้นคืออย่างชัดเจนว่ามาจากประเทศไทยนะครับคือสาวสองสามคนนะจะมีเด็กสองสามคนนะก็เป็นสาวสองสามคนเขาก็หัวเราะกันว่าเฮ้ยแบบนี้เหรอซึ่งเพิ่งรู้นะครับว่าตัวเองไม่ฉลาดนะครับซึ่งรู้ว่าโดนฮุนเซนนะครับหลอกมาว่านี่ครับมันเป็นสินค้าไทยไม่ใช่สินค้าเขมรแต่เขมรนะครับหลอกคนเขมรหลอกให้เกลียดนะครับนะคือหลอกไม่ชอบอะนะครับหลอกไม่ไม่ต้องกินสินค้าไทยละนะครับหลอกละแล้วก็ไปอีกหลอกให้กินหลอกให้ไม่กินแล้วก็มาหลอกให้กินนี่คือเขาอยากได้เครดิตเนาะเหมือนรัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ต้องเข้าใจแหละว่ามีพ่อนะครับเป็นประมุขนะครับพูดอย่างนี้เลยว่ามีพ่อเป็นประมุขนะครับซึ่งเป็นประธานสูงสุดเลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะซึ่งไม่ใช่ไอ้พระมหากษัตริย์เขมรนะไม่ใช่นะคือฮุนเซนฮุนเซนนี่แหละอยู่สูงสุดเลยห่วงโซ่อาหารเขมรเลยวันนี้คือหลอกนะครับไม่ต้องกินนะครับไม่ต้องดื่มที่เป็นสินค้าไทยแต่มาวันนี้ทำไมมันสแกนมันถึงขึ้นแบบนั้นนะช่วยอธิบายหน่อยแต่ถ้าบอยเขมรเขาคงจะมีวิธีแก้ของเขาแหละครับมีคำตอบของเขาอย่างชัดเจนแหละแต่แต่บอยอดได้ดูแล้วคือมันน่าสมเพชมากๆท่านผู้ชมนะบอยอดพูดแบบนี้เลยว่ามันน่าสมเพชมากๆซึ่งก่อนที่จะได้เห็นคลิปนี้ออกมาก็หลายๆคลิปที่เขาบอกว่าเนี่ยสินค้าเสียมนะไม่ใช่สินค้าเสียมสินค้าเขมรอยากให้ดูนะครับถ้าฉลาดพอก็สแกนดูนะสแกนดูว่าฮอทดอกนะครับหรือว่าไส้กรอกต่างๆนะครับมันเป็นของใครนะครับไส้กรอกบอกว่าเป็นภาษาเขมรแต่สุดท้ายนะครับมันก็เป็นสินค้าไทยนะสินค้าไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งภาษานะบอกว่าอะไรนะเป็นภาษาเขมรแต่พอสแกนดูอ่ะขึ้นประเทศไทยเฉยเลยนี่คือแสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสแสดงให้เห็นถึงเขาเรียกว่าถ้าหนังก็เป็น ลักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรต่างๆนี้คือพลิกแพลงไปหมดนะครับ ซึ่งเขมรเองก็ก็คงจะไม่ไม่คิดถึงว่าเขมรหลอกให้เกลียดนะครับ หลอกให้ไม่ชอบประเทศไทย แล้วมาหลอกรัฐบาลก็มาหลอกให้กินสินค้าไทย นี่มันหมายความว่าอะไร นั่นคือแสดงให้ความไม่โปร่งใสของรัฐบาลเขมรนะครับ นี่คือสุดท้ายนะครับเขมรเองนะ บอกเลยว่าจมนะครับ จมกับอดีตนะครับ ซึ่งมีเขางอกออกมาแล้ว <laughs> บอกยอดว่ามีเขางอกออกมาแล้ว ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าความยุติธรรมนะครับ ความโปร่งใสนั้นไม่มีเลย แน่นอนว่าถ้ารัฐบาลไทยนะในการที่เขาบริหารจัดการต่างๆนะก็คือมันจะละเอียดนะครับ แล้วก็ครบถ้วนมากกว่านี้ แต่นี่คือเขมรท่านผู้ชมยังไงก็เป็นเขมรอยู่วันยังค่ำนะครับ ไม่มีการพัฒนาไม่มีความเจริญนะครับ ซึ่งสปปลาวนะ ถ้าบริษัทพูดได้เลยว่า สมมติว่ามีปัญหากับไทยนู่นนั่นนี่บริษัทก็จะกินสินค้าไทยแหละนะ แน่นอนว่าเขาไม่ให้กินก็จะกินนั่นแหละ เพราะว่าเราเคยกิน ถามว่าสินค้าลาวมันมีไหม ไม่มีหรอกครับ ท่านจะมีก็เป็นสินค้าเขมร เออสิน มันไม่ใช่สินค้าเขมร สินค้าเวียดนามนะ เขมรก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ ที่จะนำเข้ามาสปปลาวนะ ส่วนมากก็คือจะประมาณนั้นท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่กินสินค้าไทย ก็ต้องเลือกสินค้าจีน สินค้าเวียดนามนะ เพราะว่ามันจะคู่ๆกันมาท่านผู้ชม แต่ว่าสินค้าลาวเนี่ยมีแต่เกลือไอโอดีนนะครับ ที่บอยอดเคยกินสินค้าลาว ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ เป็นคลิปที่บอยอดอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้คนได้เห็นนะครับว่าเขมรนะ แบบนี้จริงๆนะครับนะ ไม่พัฒนานะครับนะ ไม่พัฒนาจริงๆนะครับ เห็นแบบนี้ลักงอนซ่อนเงื่อนอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดครับ สวัสดีครับ